ไม่ได้สอนแค่ทำโค้กปั่นบ๊วยนะ แต่ว่าสอนให้ทำซอสบ๊วยแบบเข้มข้นที่สามารถเอาไว้ทำเป็นสมูทตี้รสบ๊วยต่างๆ ต่อยอดทำขายแบบใส่ขวดเลยก็ได้ หรือว่าเอาไปทำเป็นโค้กปั่นบ๊วยเป็นแก้วๆ แบบที่เขากำลังฮิตอยู่ตอนนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ มีส่วนผสมลับสำคัญที่ช่วยให้โค้กปั่นบ๊วยของคุณมีเนื้อเหมือนสมูทตี้ที่เนียนละเอียดมากๆ ไม่ละลายง่าย รสชาติเด็ดใครกินก็ต้องติดใจ มีบอกไว้ในคลิปนี้แล้ว เพราะฉะนั้นต้องดูให้จบนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับสำหรับส่วนผสมของตัวซอสบ๊วยนะครับวันนี้เราจะใช้เป็นบ๊วยดองเค็มครับน้ำบ๊วยน้ำตาลทรายแบบไม่ขัดสีน้ำเชื่อม น้ำเปล่าต้มสุกไซรัปบ๊วยเข้มข้นผงเฟรปเป้หรือผงปั่นสมูทตี้นะครับเกลือป่นกรดมะนาวทีนี้เราไปลงมือทำกันได้เลยครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเลาะเอาเม็ดบ๊วยออกจากตัวเนื้อบ๊วยกันก่อนเลยครับใช้ช้อนธรรมดานี่แหละครับเฉาะลงไปครับแล้วก็คว้านเอาเม็ดออกมานะครับ และนี่ก็จะเป็นเนื้อบ๊วยที่เราเลาะเอาเม็ดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เนื้อบ๊วยมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาปั่นกันครับสำหรับวิธีการปั่นในวันนี้นะครับเราก็จะใช้ผู้ช่วยมือหนึ่งของเราครับนั่นก็คือเครื่องปั่น Marvel X เอ็ม วี เจ็ดแปดเก้า Premium ตัวนี้ครับเครื่องปั่นตัวนี้นะครับสามารถทำได้ทั้งบดสับปั่นซอยหั่นสไลด์ขูดเป็นเส้นทำน้ำสมูทตี้ตีน้ำสลัดสามารถทำแป้งโดได้ด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นฟังก์ชันของโถปั่นสมูทตี้แบบนี้เลยครับเราก็จะเอาโถปั่นใหญ่ออกก่อนครับแล้วเราก็จะใส่โถปั่นสมูทตี้ลงไปนะครับก็จะนำตัวเนื้อบ๊วยที่เราแกะเอาเม็ดออกเมื่อกี้นะครับเทใส่ลงไปได้เลยครับตามด้วยน้ำบ๊วยนะครับ พร้อมกับน้ำเปล่าต้มสุกครับเราจะแบ่งใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ปิดฝาได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราปั่นให้เนื้อเนียนละเอียดได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเราไม่ได้ใช้มือจับตัวเครื่องเลยนะครับเครื่องของเราก็ยังนิ่งอยู่เลยครับเพราะว่าตัวเครื่องปั่น Marvel X เอ็ม วี เจ็ดแปดเก้า Premium ตัวนี้นะครับด้านใต้เนี้ยเขาก็จะมีปุ่มสูญญากาศอยู่นะครับจะเป็นการช่วยให้ตัวเครื่องปั่นยึดติดกับผิวหน้างานของเราได้เลยนะครับ อืมยกออกมายังแน่นอยู่เลยครับนำตัวน้ำบ๊วยที่เราปั่นไว้ตัวนี้นะครับมาเทใส่ถ้วยไว้ก่อนครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะนำเนื้อบ๊วยที่เราไปปั่นมาเมื่อกี้เทใส่กระทะได้เลยครับเสร็จแล้วใส่น้ำเปล่าต้มสุกนะครับตามลงไปได้เลยครับตามด้วยน้ำตาลทรายแบบขัดสีน้อยนะครับแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมครับ ตามด้วยไซรัปรสบ๊วยนะครับ จากนั้นให้เราเคี่ยวไปด้วยไฟกลางค่อนอ่อนนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าตัวน้ำซอสบ๊วยของเราจะข้นเหนียวตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ สำหรับอัตราส่วนว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับแต่ถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้างก็สามารถตามไปสอบถามได้ในกลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับเราจะเคี่ยวด้วยไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอเราเคี่ยวซอสจนได้ความหนืดตามที่เราต้องการแล้วนะครับต่อไปนะครับเราก็จะใส่ผงเฟปเป้ลงไปครับ คนให้เข้ากันนะครับ พอผงเฟปเป้ของเราละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราปิดแก๊สได้เลยครับ หลังจากปิดแก๊สแล้วนะครับ เราก็จะนำตัวกรดมะนาวนะครับ ไปละลายกับน้ำอุ่นประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วเราก็จะมาเทใส่ในตัวซอสบ๊วยของเราได้เลยนะครับ เราก็จะตัดรสชาติด้วยเกลือครับ แล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวซอสบ๊วยของเราครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพักให้ตัวซอสบ๊วยของเราเย็นตัวลงนะครับ แล้วค่อยไปเทใส่ขวดครับ พอเราทำซอสบ๊วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำโค้กปั่นบ๊วยกันเลยนะครับ เราก็จะตักน้ำแข็งมาแก้วหนึ่งนะครับ ประมาณสามร้อยกรัมนะครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำเชื่อมครับ ตามด้วยผงเฟรปเป้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำเป็นแบบน้ำปั่นธรรมดา ไม่อยากให้เป็นแบบเนื้อสมูทตี้ก็สามารถข้ามผงเฟรปเป้ไปได้นะครับ แล้วเราก็จะใส่ซอสบ๊วยของเราครับ สำหรับความเปรี้ยวความหวานนี่ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะทำเป็นแบบรสชาติกลางๆนะครับ โดยเราจะใส่ซอสบ๊วยลงไปอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ครับ แล้วเราก็จะใส่น้ำโค้กของเราลงไปครับ โดยน้ำโค้กของเราจะใส่อยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะครับ หรือถ้าเกิดใครขี้เกียจจะตวงนะครับ ก็สามารถใช้โค้กเป็นกระป๋องได้นะครับ ใช้อยู่ที่หนึ่งกระป๋องครับ แต่เราแนะนำว่าซื้อมาแบบนี้ราคาถูกกว่านะ แล้วเราก็จะใส่น้ำโค้กลงไปเลยครับ เราก็จะปิดฝาให้สนิท แล้วเราก็จะปั่นด้วยความแรงสูงสุดได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมปั่นด้วยความแรงสูงสุดปั่นแรงมากๆเลยครับ เครื่องของเราก็ยังไม่สั่นเลยนะครับ แต่ก็แป๊บเดียวเองครับ ก็จะได้กลายเป็นคล้ายๆสมูทตี้แล้วนะครับ เราต้องการแบบให้เนื้อเนียนละเอียดมากนะครับ เราก็เลยจะปั่นต่ออีกรอบนึงครับ เห็นไหมครับว่าเราไม่ได้จับเครื่องเลยนะครับ เครื่องก็ยังไม่สั่นเลยครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราอยากจะแนะนำก็คือ เราจะนำซอสบ๊วยนะครับ มากลิ้งรอบๆแก้วก่อนนะครับมันก็จะได้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็จะเพิ่มรสชาติของโค้กบ๊วยปั่นของเราด้วยครับ เราก็จะเทสมูทตี้ใส่แก้วได้เลยนะครับ อื้อหือ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเทราดด้วยซอสบ๊วยนิดนึงนะครับ อ้าย น่ากินมาก แล้วก็ตกแต่งด้วยบ๊วยแบบเม็ดอีกเม็ดนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับโค้กปั่นบ๊วยเนื้อสมูทตี้ของเราครับ
น่าทานสุดๆไปเลยค่ะ
รับสักแก้วไหมครับ
สองแก้วเลยค่ะ
สองแก้วนะ สำหรับตากล้องนี่ขายพิเศษเลยครับ แก้วนี้ห้าสิบ
ถูกพิเศษเหรอคะ
แพงพิเศษครับ
ว่าแล้วเชียว
เดี๋ยวอันนี้จะทำแบบใส่โซดานะครับ เราก็จะลดปริมาณของโค้กลงนะครับ ใช้โค้กอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบมิลลิลิตร นะครับ แล้วเราก็จะเติมโซดาลงไปครับ ให้ได้ สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ นี่ใส่น้ำแข็งลงไปในโถปั่นครับ และแก้วนี้นะครับ ผมจะใช้ซอสบ๊วยอยู่ที่ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำเชื่อมนะครับ ผงเฟปเป้ครับ ตามด้วยโค้กผสมโซดาของเรานะครับ ปิดฝาให้สนิทครับ เราก็ปั่นด้วยความแรงสูงสุดได้เลยนะครับ เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาเราปั่นเนี่ย เราต้องปั่นความแรงสูงสุดให้นานไปเลยนะครับ อย่ามาปั่นๆหยุดๆนะครับ ถ้าเกิดปั่นๆหยุดๆเนี่ย ตัวน้ำแข็งมันก็จะไม่เซ็ตตัวสักทีหนึ่งนะครับ แล้วเราจะเทซอสบ๊วยใส่แก้วนะครับ เราก็จะกลิ้งให้รอบๆแก้วได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเทโค้กบ๊วยปั่นลงไปเลยครับ สำหรับตัวโซดานะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้มันแบบซ่ามากขึ้นนะครับ เราสามารถใส่ที่หลังได้นะครับ ก็คือหมายความว่าเราจะปั่นตัวโค้กอย่างเดียวไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเทโซดาใส่หลังจากที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ราดด้วยซอสบ๊วยครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับโค้กบ๊วยปั่นของเราครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ แต่ว่าก่อนชิมขออนุญาตราดตัวซอสบ๊วยเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าซอสบ๊วยสูตรนี้อร่อยมากจริงๆครับ แล้วเรามาชิมกันเลยนะครับ
เหมือน Slurpee เลยเนาะ
ใช่ใช่มาหม่ำพร้อมกันครับ ไอชื่นใจ
อืมขอขอตากล้องชิมมั่งค่ะ
ขายต่อครับ
หม่ำแล้วนะ
เป็นไง
โอ้
แซ่บนัว
คือแบบสูตรนี้เนื้อมันเนียนมากเลยเนาะคือจะบอกว่ามันอยู่ที่เครื่องปั่นด้วยนะคะพอเราใช้ Marvel X เจ็ดแปดเก้า Premium มาปั่นเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเนื้อเนียนจริงๆนะชอบตรงซอสบ๊วยมากๆเลยคือมันเปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แบบรสชาติซ่าบาดคอเลยเนี่ยให้ลดปริมาณโค้กลงนิดนึงนะอาจจะลดลงสัก สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิลิตร ก็ได้แล้วก็เปลี่ยนเสริมเป็นโซดาเพิ่มเข้าไปแทนนะคะมันก็จะได้ความซ่าบาดคอมากกว่านี้นั่นเองเนาะและนี่ก็เป็นเมนูที่กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะซึ่งเชฟแว่นเนี่ยเคยสอนเอาไว้สำหรับสูตรที่เป็นราคาประหยัดนะประหยัดต้นทุนใครที่จะทำขายตามตลาดนัดก็ย้อนไปดูที่คลิปเก่าได้เพราะว่าคลิปนั้นจะเป็นสูตรประหยัดต้นทุนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบขายตามห้างขายตามงานแฟร์ใหญ่ๆขายตามคาเฟ่นะคะแนะนำสูตรนี้เลยเพราะว่ารสชาติพรีเมียมมากๆเลยล่ะค่ะรับรองได้เลยว่าใครกินเป็นต้องติดใจนะคะ
และที่สำคัญนะครับ ตัวซอสบ๊วยเนี่ยก็มีคนทำขายตามแอปต่างๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณนักเรียนคนไหนเนี่ยไม่มีเวลาทำเป็นน้ำเป็นแก้วๆแบบนี้ขายนะครับ เราก็สามารถทำเฉพาะตัวซอสเนี้ยเอาไปขายได้ด้วยครับ เรามาดูต้นทุนกันเลยนะครับ สำหรับต้นทุนซอสบ๊วยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามสิบสามบาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ครับ ต่อไปก็จะเป็นต้นทุนของโค้กบ๊วยนะครับ สำหรับต้นทุนโค้กบ๊วยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สิบห้าบาท เก้าสิบสอง สตางค์ครับ
ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่น คอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งต่างๆ คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สสเต็กห้องแถว คอร์สลอดช่องสายรุ้ง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สแซนด์วิชย่าง สามสิบ ไส้ คอร์สน้ำเยลลี่และอิตาเลียนโซดา และคอร์สที่ได้รับความนิยมมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง สิบ ชนิดค่ะ ที่จะมีทั้งชาแบบหนืดๆ แบบที่กำลังได้รับความนิยมกันอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็มีทั้งชาแบบใส่ขวด ชาแบบประหยัดต้นทุน ที่สามารถเอาไปทำขายแล้วเก็บไว้ได้นาน ไม่บูดเสียง่ายค่ะ ซึ่งแต่ละสูตรจะไม่ซ้ำกับที่เคยสอนไว้ใน YouTube นะคะไม่ว่าสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่ข้อความของแฟนเพจเชฟแว่นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ